สุดทางการคันที่สามวสิบปทสองหกแปดสามเก้าสองแปดสามเก้า
ทราบคันที่สามหมายเลขไมล์สองหกแปดสามเก้าวสิบรอพอคันที่สามรับแจ้งเป็นเก๋งจอยอผู้บาดเจ็บสองราย มีสาหัสหนึ่งราย รู้สึกตัวหนึ่งราย อยู่ตรง แขวงการทางแยกแขวงการทางใต้ระดับใต้ต่างระดับเนี่ย
ต่างระดับเลยเขาวางไว้ถูกต้อง ต่างระดับห้วยไผ่ถูกต้อง
ต้องถูกต้อง
ทางการคันที่สามวยี่สิบหนึ่งหมายสองหกแปดสามเก้าสองแปดสามเก้า
สามสองหกแปดสามเก้าวยี่สิบหนึ่งศูนย์เก้าสิบสามสองเจ็ด เปลี่ยน เก้าสิบสามสองแปดเปลี่ยน
ชีพรถกู้ชีพ
สองเปลี่ยน
เคสวอสี่ศูนย์เนี่ยมูลที่ไปหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนมีลูกข่ายวอสิบเปลี่ยน
แล้วคนไข้รู้ตัวไหมครับ
รับแจ้งว่า มีรู้สึกตัวหนึ่งรายแล้วก็สาหัสหนึ่งรายเปลี่ยน
ทราบ วอยี่สิบสาม หลังโรงเรียนราช
ทราบรถกู้ชีพวยี่สามหลังโรงเรียนราชศูนย์เก้าสิบสามสองเก้า
สิบสามสามศูนย์ สระบุรีมอสองหนึ่งตรวจเยี่ยมตู้อ่างทอง
แผลฉีกขาดขนาดใหญ่ประมาณสามสิบเซนบริเวณฝ่าเท้า ด้านขวา แล้วฉีกขาดห้าเซนบริเวณน่องน่องซ้ายน่องขวาเหมือนกันนะสองคน คนหนึ่งยี่สิบเซน
สุดๆกู้ชีพสักครู่เปลี่ยน
คนหนึ่งจะกลับหัวรอไหมรถร้อยยี่สิบสาม
สุดยี่สิบสามโรงเรียนราชเปลี่ยน
ยี่สิบสามโรงเรียนราชกลับหัวรอก็ได้เส้นเดี๋ยวจะให้รถเบสิกไปถ่ายคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปถ่ายกับรถเบสิก